สวัสดีครับแฟนๆช่องจับจูดสตูดิโอบ้านนา Channel สุผู้สุคนเนาะครับมื้อนี้รายการครัวจับจูดขอเสนอเมนูพล่าหมูเนาะครับ สำหรับคำว่าพล่าของแต่ละเรือนแต่ละครอบครัวก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ พี่น้องลางคนก็สิคุ้นเคยกับพล่าเนื้อ พล่ากุ้ง หรือวิธีการพล่าลางคนก็เอาไปย่างลางคนก็ลวกบ่คือกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ขอนำเสนอเมนูพล่าสันคอหมู วัตถุดิบสำหรับพล่าสันคอหมูก็มีดังต่อไปนี้เนาะครับเนาะ อย่างแรกก็เนื้อสันคอหมู ที่เราเลือกเป็นสันคอก็เพราะว่าเราอยากให้เนื้อมันมีความติดมันจักหน่อย ผักก็มีตะไคร้ มีหอมเปรย์ ภาษาไทยเพิ่นก็เอิ้นหลายชื่อเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นผักชีลาบ ผักชีใบเลื่อย หรือผักชีฝรั่ง ส่วนบ้านผมเอิ้นว่าหอมเปรย์เนาะครับ ก็สิมีต้นหอม สะระแหน่เนาะครับเนาะ แรกเริ่มก่อนเราสิย่าง เราก็แบะออกให้มันเปเปเนาะครับเนาะพี่น้อง ให้มันย่างสุกง่ายง่าย ให้เราก็เอาไปย่างเกรียมเกรียมนะครับพี่น้อง อยากหมักก็ได้แต่อย่าหมักให้เค็มหลาย เพราะว่าเราสิปรุงอีกเทื่อหนึ่งอยู่แล้ว ย่างไฟกลางกลางค่อยค่อยย่างไปบ่ต้องฟ้าวเนาะครับ อย่าให้ไฟแรงหลายเพราะว่ามันสิไหม้ก่อนสุก ค่อยค่อยย่างจนเหลืองกรอบ หลังจากย่างแล้วเราก็สิมาหั่นเนื้อเนาะครับเนาะ ฝานบางบางหรือหนาตามความมักของพี่น้องเนาะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือหั่นผักที่เราล้างเตรียมไว้เนาะครับเนาะ เครื่องเทศก็สิมีตะไคร้ หัวหอม กระเทียมเนาะครับ ส่วนผักก็สิมีหอมเปรย์ ต้นหอม สะระแหน่ กับบักพริกนะครับ เผ็ดหลายส่ำใด น้อยหลายตามความสะดวกของลิ้นแต่ละคนเนาะครับพี่น้อง มาถึงขั้นตอนการปรุงเนาะครับ เราก็เทผักทั้งหมดลงในชามซะก่อน แล้วก็เทเนื้อตามลงไป ปรุงให้ออกส้มกับเค็มซะก่อนเด้อครับพี่น้อง อย่าให้หวานหลาย เอาน้ำตาลตัดน้อยน้อยให้มันเกิดความนัว ส่วนบักพริกนี่ใส่ตามความชอบ ของผมนี่ใส่บักพริกผงพร้อม ใส่บักพริกหน่วยหั่นสับพร้อม ก็สิได้เป็นเมนูพล่าสันคอหมูเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ช่องจับจูดสตูดิโอบ้านนา Channel นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ